อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาตอบอ่าคอมเอ่อตอบคอมเมนต์กระทู้เนาะทางด้านของเอ่อประเด็นเนาะที่ทางด้านเพื่อนสมาชิกพันทิปได้อ่าเข้ามาตั้งคำถามนะเป็นอ่าเป็น คำถามปลายเปิดที่ที่แชร์มุมมองกันดีกว่าเนาะเออผมก็ขออนุญาตแชร์มุมมองนิดนึงในเรื่องนี้เนาะเอ่อในเรื่องนี้อ่าวิเคราะห์ส่วนตัวเนาะนี่วิเคราะห์ส่วนตัวนั่นเองนะครับว่าอ่าเพื่อนๆก็สมาชิกก็ถามว่าเราควรที่จะสร้างหนี้เพื่อที่ให้มีเป็นแรงบันดาลใจในผลักดันให้ตัวเองทำงานคำนี้ มีความเป็นไปได้จริงมีความเป็นไปได้จริงไหมหรือว่าเพิ่มความเครียดนะครับ อขอแนวทางนะครับเนื่องจากทุกวันนี้ไม่รู้ทำอะไรเพื่อใครไม่มี จุดมุ่งหมายในชีวิตหรือเป้าหมายอืมนั่นเองนะครับอ่ะก็ผมผมต้องบอกงี้ว่าการสร้างหนี้ การ สร้างหนี้ สร้างหนี้เนาะสร้างหนี้สร้างหนี้ สร้างหนี้ ต้องถามว่า เพื่ออะไรเนาะเออต้องถามตัวเองก่อนเนาะถามตัวเองว่าเพื่อเพื่ออะไรอ่าเพื่ออะไรมันก็คือเขาเรียกว่า รูปแบบ เพื่ออะไรนี่ก็คือรูปแบบ รูปแบบ เป้าหมายชนิดหนึ่งนะครับเป้าหมายเป้าหมายชนิดหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีนะเพื่อนๆ เรา ผมผมในมุมผมนะ เอ่อถ้า มีทางเลือก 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 อย่าสร้างหนี้ดีกว่าเออถ้ามีทางเลือก มี มีทางเลือก มีทางเลือก อ่าเลี่ยงในการสร้างหนี้เนาะเลี่ยง ในการ เลี่ยงสร้างหนี้เออเลี่ยงสร้างหนี้เนาะเออ เลี่ยงสร้างหนี้นะครับอืมเลี่ยงสร้างหนี้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเปลี่ยนมาเป็น เป้าหมายในชีวิตนะครับตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า เอ่อ มองตัวเองว่า เราอยากเป้าหมายในการพัฒนาอืมพัฒนา พัฒนาอ่าไม่ว่าจะเอ่อคุณภาพชีวิต คุณภาพ ชีวิต ตัวเองนะเออหรือว่า พัฒนาตัวเองเนาะพัฒนาตัวเองตัวเอง อืมนั่นเองดีกว่านั่นเองว่าอ่ะ เราตั้งเป้าว่าเฮ้ย เรามองมองตัวเองว่า มองตัวเองว่า สาม สามปี ห้าปีอ่าหนึ่งหนึ่งปีนะหนึ่งปีหรือว่าสิบปี สิบปีเนาะ เดี๋ยวนะ ปีข้างหน้า ข้างหน้านะครับ เราจะเป็นแบบไหน สร้างแรงบันดาลใจ เป้าหมายคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเนาะ สร้างแรงบันดาลใจ สร้าง แรงบันดาลใจเนาะ แรงบันดาลใจ บันดาลใจ คือ คือการสร้างหนี้มันก็เป็น เป็นรูปแบบหนึ่งที่ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนาะ แต่ถามว่าเฮ้ย ถ้าเราสร้างหนี้แล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรตามมา เพื่ออะไร เออ ปัญหาอะไร ปัญหาอะไรจะตามมากับชีวิตเราไหม เออ ปัญหา ปัญหาอะไรจะตามมากับชีวิตเราไหม เฮ้ย เรา เกิดถ้าเราไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ เราจะยังสามารถที่จะ ใช้หนี้ได้หมดไหม คือ อันเนี้ยการสร้างหนี้มันมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์บีบบังคับ เออ สร้างความกดดันเนาะ ความกดดันกดดัน ให้กับ ตัวเอง มันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะดาบสองคม เออดาบ สองคมนะครับ ถ้ากดดันตัวเองมากเกินไปเฮ้ยไม่มีตังค์ใช้หนี้ รายได้หดหาย เอาเงินที่ไหนมาใช้โอ้โหนี่ ชีวิตหนักเลยครับหนักเลยครับอันนี้ไม่ใช่แรงผลักดันหรือว่าแรงเป้าหมายละนะครับผม แต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้ามีทางเลือกอย่างที่ผมบอกครับควรตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองก่อนเฮ้ย เราอยากอ่าสมมุติว่าสมมุติว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีหนี้มีสินใช่ไหมเราเป็นพนักงานประจำเนี่ยเราเป็นพนักงานประจำแล้วเราบอกว่าเฮ้ยปีหน้า เราอยากมีรายได้ อ่าตั้งเป้าว่าเราอยากมีรายได้เดือนละแสนเออ ตั้งเป้าว่าเราอยากมีรายได้เดือนละแสนเนี่ย เราตั้งเป้าใหญ่ไว้เดือนละแสนอ่ะแล้วเราก็จะไป อย่างที่ผมบอก เราจะวกกลับมาในการพัฒนาตัวเองเออพัฒนาตัวเองก่อนทำอย่างไรให้ศักยภาพเราสามารถที่ผลักดันความสามารถของเราไปในการสร้างรายได้เดือนละแสนได้อ่าใช่ไหมครับหรือว่า มีเงินเก็บปีละล้าน มีเงินเก็บปีละล้าน ใช่ไหมครับ เราก็จะหาวิธีละเฮ้ย เราชอบในด้านทำกาแฟเว้ยเฮ้ย เราตอนนี้เราทำงานประจำอยู่เราวางแผนเลยว่าเฮ้ยเราอยากเปิดร้านกาแฟเฮ้ยช่วงนี้โควิดเราต้องประเมินสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรวางแผนให้รอบคอบ ก่อนเออมันจะมีแรงผลักดันไงเฮ้ยเป้าหมายมีเว้ยเดี๋ยวจะเก็บเงินไว้สร้างธุรกิจตัวเอง อยากจะมีรายได้เดือนละหนึ่งแสน อ่า เออหนึ่งแสนหรือว่าปีละล้านอ่าสามารถที่จะพอจุนอ่าจุนเจือครอบครัวหรือว่าสามารถเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ในยามเกษียณเออเนี่ยมันมันจะมีเป้าหมายชีวิตอยากจะออกไปใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองอยากมีรายได้เดือนละ ห้าหมื่นแสนโดยที่ ทำ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ระบบทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจใช่ไหมครับให้แบบว่าเฮ้ยเราออกแบบธุรกิจยังไงให้มัน สามารถที่จะ เราสามารถไม่ต้องดูแล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเองทุกอย่าง พัฒมันก็วกกลับมาในเรื่องของเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือว่าคุณภาพ พัฒนาตัวเองนั่นเองที่จะให้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาในการที่จะ สร้างรายได้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง นั่นเองพอแต่แต่ถ้าแต่ถ้าท่านผู้ชมเออเพื่อนๆบอกว่าสร้างหนี้อยากมีแรงผลักดันสร้างหนี้อ่ะซื้อรถสักคันดิจะได้มีหนี้ซื้อบ้านสักคันดิจะได้มีหนี้ ปุ๊บ เป้าหมายต่อไปคือว่า เรา ถ้าถ้าสมมุติเราว่าเอ้ยบ้านที่อยู่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่ถ้าเราถ้าเราไปเพิ่ม ซื้อบ้านหลังอ่า ห้าหกล้านพร้อมผ่อนรถอีก ถามว่าเอ้ยมันมันต่อยอดอะไรได้ไหมต้องถามว่าหนี้ หนี้ที่เรามีเนี่ย ผลักดันคือ มันมันสามารถ เอ่อ ต่อยอด ต่อยอดได้ไหมเออ สามารถต่อยอดได้ไหม เกิดไอ้ถ้าเป็นหนี้ที่สามารถสร้างรายได้ได้เฮ้ยเรามีโมเดลธุรกิจ ที่เฮ้ยเราทำสาขานี้เราแม่งเจริญเติบโตได้ดี เราเราอยากกู้เงินมาที่จะมาต่อยอดในการสร้าง ธุรกิจต่อต่อยอดเออต่อยอดอันนี้ก็เป็นการสร้างหนี้ที่ มีประสิทธิภาพและมีแรงผลักดันที่จะ เอ่อเอามาต่อยอดถ้าสร้างหนี้เพื่อทำธุรกิจอ่ะ ผมผมเชื่อว่าเป็นแรงผลักดันเออเป็นแรงผลักดันแต่เราแบบว่าสร้างหนี้ด้วยวัตถุนิยมโดยที่แบบว่าอยาก ซื้อซื้อมาซื้อซื้อเป็นหนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนี้มาซื้อรถมาแต่แต่ก็ไม่ค่อยได้ขับจอดไว้ หรือว่าซื้อบ้านหลังใหญ่แต่มีมีบ้านพักอยู่แล้วแต่อยากซื้อบ้านหลังใหญ่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จ อะไรอย่างนั้นอ่ะเออ แต่ก็มีมีไว้ มีไว้แต่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่าต่อยอดเพิ่ม มันมันก็ทำให้เราทุกข์นะ เออมันก็ทำให้เราทุกข์นะ ผมผมอ่าอย่างที่ผมบอกครับมุมมองผมนะผมมุ่งเป้าไปที่ว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตคือตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองดีกว่าเออในพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองดีกว่า เราคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เรารายได้สมมุติว่าเรารายได้เดือนละ หมื่นห้าพัน หรือว่า รายได้เดือนละหมื่นหรือว่าเดือนละ สองหมื่น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วเฮ้ยค่าใช้จ่ายมัน มันมันมัน มัน มันค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรที่ขยับไปไหนไม่ค่อยได้อยากมีรายได้สักห้าหมื่นแสนนึงอะไรเงี้ยเราตั้งเป้าไว้เลยเฮ้ยปีนี้ตั้งเป้าไว้ก่อนปีนี้ทำไม่ได้ปีหน้า ปีหน้าหาวิธีใหม่ หาวิธีหาวิธีนะครับ ทำในสิ่งที่พยายามทำในสิ่งที่เราโฟกัสหรือว่าสิ่งที่เราชอบไว้ก่อนเพราะมันจะทำได้นานครับเออแล้วก็ ส-สามารถที่จะดึงมาเป็นรายได้ใช้หลักของญี่ปุ่นอ่ะอิคิไกอ่ะเอออิคิไกอิคิไกนะครับเป็นสิ่งที่ชอบเป็นสิ่งที่รักและสามารถสร้างรายได้ได้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะประมาณนี้มุมมองผมนะมุมมองผมนะต้องต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะสร้างหนี้เพื่ออะไรเพื่อไปต่อยอดหรือว่าจะสร้างหนี้เพื่อแรงผลักดันแต่ถ้าถ้าคิดถ้าคือถ้าจะสร้างหนี้ต้องคิดต้องคิดหลายชั้นหน่อยนะครับเพื่อนๆต้องคิดหลายชั้นหน่อยอย่างซื้อรถมาเนี่ยมันเกิดรายได้ไหมเออถ้าซื้อมอเตอร์ไซค์มาบอกเฮ้ยจะขับแก๊ปอืมเออเออเนี่ยโอเคยังจะขับ Delivery หรือว่าจะไปส่งของ service ส่งของอะไรเนี่ยอ่ามันมันเป็นมันเป็นต่อยอดรายได้ได้เออมันมีแรงผลักดันที่จะเฮ้ยหาหาเงินเพื่อมาผ่อนรถเออเมื่อเพื่อมาต่อยอดเอออันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะเออนะครับเป็นอีกมุมมองหนึ่งอันนี้มุมมองผมนะประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะจะได้เรียกว่ามีแรงผลักดันอย่างถูกทางดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวไม่ใช่ว่าถลำลึกเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้เอาจากแรงผลักดันเป็นแรงกดดันซะงั้นประมาณนั้นนะครับผมเอออันนี้ผมจะอ่ามุมมองผมเนาะมุมมองผมประมาณนี้ครับ